เอาท่านตื่น
ครับ
แม่นอนอยู่ พอดีไก่คันก็เรื่องของแมวจ้อย
อ๋อ
บ้านนี้
ครับอ๋อก็คือว่า รอบนี้คือพอเปลี่ยนเนี่ยคือที่แรกนี่ไปร่วมงานศพคือหมู่บ้านนี่มีคนตายเนาะ
เพิ่งมาศพ คนตาย
ครับ ก็คือชื่อว่าจุ๋ม
ลุง ผู้ใหญ่วิรัต
อ๋อครับครับ
แล้วเป็นคนดีในหมู่บ้านนี่แหละท่านไหนก็มาเหมือนพวกนายกพวกอันนี้ก็มาเต็ม
ครับ
เราเป็นผู้ใหญ่อยู่ในบ้านเขาหักเล่าแห้งนะ
ครับพ่อก็เลยไปตักบาตรเนาะเพราะว่างานศพเสร็จแล้วแล้วก็มื้อเช้ามาเพิ่นก็สิทำบุญตักบาตรเนาะครับ
มาทำบุญตักบาตร
ครับพอตักบาตรเสร็จกลับมาบ้าน
กลับมาบ้านมาตอนแรก
มานอนตอนแรกนี่คือฝันเห็นนี่
ฝันอีก
ฝันว่าเพิ่นมาหา
ฝันว่าเพิ่นมาหา
ครับ
เพิ่นย่างถือขันโฮมมาไวไวไวมาล่ะ
ครับฝันเห็นคนตายนี่เนาะพ่อเนาะเพิ่นมาหาอยู่บ้าน
เพิ่นมาหา
ครับแล้วเพิ่นก็เอา
ถือร่ม
ถือร่มมาเนี่ยไปอยู่บ้านของพ่อนี่
เนี่ยบอกพอถามก่อนแน่มาหยังละนุ่นจุ๋มเอิ้นซื้อลูกเพิ่นแต่ซื้อเพิ่นซื้อผู้ใหญ่วิรัตนะ
ครับ อ๋อแต่เอิ้นชื่อลูกเพิ่น
เอิ้นซื้อลูกเพิ่น
ครับ
ว่าเอามันเหน็บไว้ซื้อๆเพิ่นว่า
ครับ
เพิ่นก็ปีนขึ้นไปในเสาเพิ่นก็ไปเหน็บไว้แล้วมันราคาก็ลงมา
ครับ
ว้ายว่าฝนเสาตกแล้วเอามาหยังนอก
ครับแล้วเพิ่นก็ไป
เพิ่นก็ย่างหลบหนี
ครับแล้วก็มาฝันคืนที่สองอีก
คืนที่สองอีก
ว่าตะของนี่
กินก้อย
ได้กินก้อย
กินก้อยก็หมู่เพิ่นก็พวกหมู่เพิ่นร่วมกันนั่นล่ะ
ครับเลือดเต็มเลยบ่พ่อ
โอ้ยแดงจึงคืนในถวนนี่ยังจกเอามือจับกินกินกินจกกิน
อืมครับครับแล้วเพิ่นก็ชวนไปเล่นโยนหลุม
กินแล้วมันก็ นั่งกินกันอยู่หาวก็ชวนกันเล่นหลุมโยนหลุมเงินเหรียญนั่นน่ะ
ครับครับ
เวลาพัดได้โยนได้ที่หนึ่งโยนก่อนหมู่เด้อพอกันโยนเขาหลุมปั๊บได้ที่หนึ่งหมู่เขาก็มาโยนเลย
ครับ
เงินเหรียญน่ะเต็มมือไอ้เดนเลยมัน
ครับ
ว่ามันสิโยนได้บ่มันหลายแท้ว่าโยนไปเพิ่นว่า พอก็โยนเข้าไปปุ๊บเขาหลุมมัดสุเหรียญ
ครับไอเหรียญนี่เป็นเหรียญหยังพ่อ
50 ตังค์กับเหรียญสลึง
โอ้เหรียญ50 10สตางค์กับเหรียญ 25สตางค์
กับเหรียญ 25 ตังค์
ครับ
ขอบคุณพ่อเปลี่ยนขอบคุณเขยอีสานใต้มากนะคะ ที่เล่าความฝันดีๆให้ฟังนะคะ ความฝันของ พ่อเปลี่ยน ฝันแรกนะคะ ไม่รู้เลยนะคะ แปลไม่ออกเลยฟังไม่ออกเลยนะคะว่าพูดเรื่องอะไรนะแปลไม่ออกเลย เพราะว่าล่ามไม่อยู่ล่ามคือพี่วินนะคะ พี่วินบอกว่าจะช่วยแปลให้ตอนเย็นพอดีพี่ดร.แต๋วรีบทำคลิปก็เลยไม่เอาแล้วนะฝันแรกเนาะ ฟังไม่ออกหมดปัญญาจริงๆ ฟังภาษา อีสานไม่ออกนะคะ ว่าเขาพูดว่าอะไรนะเอาฝันที่สองพอจะเดาได้นะว่าความฝันที่สองเนี่ยก็คือพ่อเปลี่ยนเนี่ยฝันว่าไปนั่งกินก้อยกับกลุ่มเพื่อนเนาะเป็นอาหารแบบได้กินก้อยก็เลือดแดงเนี่ยแล้วพอกินกันเสร็จแล้วก็มาชวนกันเล่น โยนหลุมเอาเหรียญ25 สตางค์กับเหรียญ50 สตางค์เนาะโยนไปปรากฏว่าพอเปลี่ยนเนี่ยก็ โยนลงหลุมหมดเลยนะเงินเขาบอกเงินเต็มมือเลยนะเงินลงหลุมเต็มมือเลยนะความฝันก็คงจะมีแค่นั้นนะคะก็เลยพี่ดร.แต๋วมาแปลความแบบนี้นะว่าการที่พ่อเปลี่ยนเล่นนั้นนะเขาเรียกว่า พระราชบัญญัติการพนันพุทธศักราช 2478 เนาะก็คือเป็นบัญชีกไก่นะพระราชบัญญัติเนี่ยเขาบอกว่าห้ามเล่นการพนันนะแต่ถ้าจะเล่นเนี่ยก็ต้องขออนุญาตจากรัฐมนตรีก่อนนะ ก็สามารถเล่นได้ถ้ารัฐมนตรีอนุญาตนะคะก็ การเล่นอันเนี้ยก็หมายถึงการเล่นอีก้อยเล่นอีก้อยก็คือเป็นบัญชีกไก่นะบัญชีกไก่ลำดับที่24เขาเขียนบอกว่าการเล่นอันเนี้ยเล่นอีก้อยเนื่องจากว่าพอเปลี่ยนเนี่ยนั่งกินก้อยกันไงพอนั่งกินก้อยกันปุ๊บเขาก็จะให้แปลความว่าเป็นการเล่นการพนันชื่อว่าเล่นอีก้อยไม่รู้เล่นอะไรนะก็ไปดูกันนะไปดูกันเองก็คงจะเหมือนกับว่าโยนเงินนั่นแหละโยนเงินนั่นแหละเขาเรียกว่าอีก้อยเป็นลำดับที่24แล้วบัญชีกไก่บัญชีขอไข่ตามพระราชบัญญัติการพนันเนี่ยก็จะมี28รายการแล้วก็การเล่นอีก้อยเนี่ยอยู่ในลำดับที่24ในลำดับที่24นะแล้วเอา20เอา2เอา4มาบวกกันนะเอา2เอา4มาบวกกันได้6ไหม เอา2บวก4เอา2บวก4เท่ากับ6 6 2 8ถูกต้องไหมคะ6 2 8ถูกต้องไหมคะและทีนี้คำว่าก้อยนะคะคำว่าก้อย หวยงวดนี้นะคะจะเกี่ยวกับเจ้าคุณพระนะคะจะเกี่ยวกับเจ้าคุณพระเนื่องจากว่าจะเกี่ยวกับเรื่องของการลอยกระทง การลอยกระทงเป็นยังไงความฝันของแต่ละคนนะคะพี่ดร.แต๋วมองออกเลยนะคะว่าหวยงวดนี้จะเกี่ยวกับเรื่องของการลอยกระทงแต่เขาไม่ได้พูดให้เรารู้ว่ามันคือลอยกระทงนะพี่ดร.แต๋วจึงจะต้องมาแปลความฝันในช่องของตัวเองนะคะเพราะว่าถ้าแปลความฝันไว้ในเพจหรือช่อง YouTube ของคนอื่นนะเขาจะหาว่าพี่ดร.แต๋วว่าเพี้ยนแต่ความจริงอะพี่ดร.แต๋วรู้เพราะว่าความฝันเนี่ยมันเป็นปรัชญาพอเป็นปรัชญาปุ๊บเราก็จะต้องแปลความฝันโดย เราจะต้องมีความรู้นะเราจะต้องเอาอาการเราจะต้องมองภาพออกเพราะว่าความฝันเนี่ยเขาไม่ได้บอกเราตรงๆว่าเอ้ยเฮ้ยมันคือลอยกระทงนะเฮ้ยอะไรอย่างเงี้ยก็เหมือนกับว่า ถ้าฝันเนี้ยก็คือเขาบอกว่าเขาไปกินก้อยใช่ไหมก้อยก็คือชื่อของพระนามของพระนามเดิมของเจ้าคุณพระสินีนาถพิราชกัลยาณีนะคะพระองค์เป็นสนมเอกของในหลวงรัชกาลที่10นะคะเป็นสนมเอกก็คือคนแรกนะคะเอก เกิดหรือประสูติวันที่26 มกราคม 2528 นะคะ 2528 เกิด 26 พ.ศ. 2528 ก็ชนอายุ 37 นะอายุ37 37 ปี แล้วได้26ไหมได้28ไหมก็268หรือจะ628หรือจะ286ก็ตามใจชอบตามใจชอบของแต่ละคนเลยนะคะเพราะว่าฝันงวดเนี้ยหวยงวดเนี้ยจะเกี่ยวกับเรื่องของเจ้าคุณพระสิรินาถคือ มันเกี่ยวข้องกันหลายเรื่องนะคะหลายคนอย่างเช่น26ก็ยังหมายถึงสุนทรภู่เห็นไหมคือมันเป็นปรัชญาไงสามารถที่จะแปลความได้ทุกเรื่องเลยนะคะแต่เลขที่จะต้องตรงกันก็คือเลข26กับเลข28เนี่ยเป็นเลขที่ตรงกันพอถ้าเป็นเลขอันไหนที่ไม่ตรงกันนะอันนั้นก็อย่าพิจารณาเราจะต้องพิจารณาเลขที่ตรงกันนะคะแล้วความฝันเนี้ยสรุปแล้วก็คือได้เลข268 628 826 6หางนะคะงวดนี้6หางนะคะแล้วก็เลข14เลข14นะคะก็ตามนั้นเลยนะคะเสียดายจังเลยฝันแรกเนี่ยไม่รู้ว่าเขาหมายความว่ายังไงเลยนะถ้าใครรู้ก็มาช่วยบอกหน่อยนะเพราะว่าฟังภาษา ไม่ออกจริงๆแล้วล่ามก็ไม่อยู่พอดีล่ามบอกว่าจะแปลความฝันให้ตอนเย็นล่ามก็ไม่อยู่ก็เลยทำให้ ยังไงก็ได้เลขแล้วได้เลขเอาความฝันที่2กันแล้วกันเนาะแต่เดี๋ยวจะเล่าต่อไปก็จะเป็นเรื่องของ อะไรดี อย่างฝันของแม่บัวก็จะเกี่ยวกับเรื่องของลอยกระทงนั่นแหละเพียงแต่ว่าเขาไม่ได้พูดคำว่าลอยกระทงให้เรารู้แต่พี่ดร.แต๋วรู้นะแล้วบางคนก็จะฝันที่เกี่ยวกับปลาหลดปลาหลดแล้วก็ปลาไหลนะโอ้ยคนก็ฝันกันนะเขาหมายถึงอะไรรู้ไหมเขาเป็นสัญลักษณ์เขาเป็นตัวแทนให้เราคิดไงปลาไหลปลาหลดเนี่ย ถ้าปลาหลดเนี่ยก็คือเท้าปลาหลดก็จะเป็นนิทานนิทานก็จะหมายถึงพระปณิธานหรือไม่ก็นิทานที่เป็น บทนิพนธ์ของสุนทรภู่และสุนทรภู่ก็26ไง26มิถุนายน2329ถ้านิทานก็คือสุนทรภู่ก็คือ26เหมือนกันใช่ไหมคะอันนั้นคือปลาไหลนะปลาไหลเขาเรียกว่าเท้าปลาหลด ไม่ใช่ เพี้ยนแล้วเพี้ยนแล้ว ปลาไหลก็คือเท้าปลาไหลเพราะว่ามันเป็นนิทานมันเป็นนิทานนะคะเท้าปลาไหลแล้วถ้า โอ๊ยไม่ใช่ผิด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 ถนัดผิดถนัด เท้าปลาหลดเท้าปลาหลดอันนี้ผิดนะแต่ก็ไม่เป็นไรเราจะทำคลิปเราไม่ตัดนะอันนี้เราไม่ตัดเพราะว่ามันก็สนุกดีเพราะโอกาสที่จะพูดให้มันผิดอะโอกาสยากที่จะพูดผิดนะอ่ะนิทานเรื่องเท้าปลาหลดนะเท้าปลาหลดก็คือจะเป็นช่องของบุญพารวยมั้งบุญพารวยที่ เดี๋ยวไปอีกทีนะแต่รู้ว่ามีการฝันนะคุณแม่ของแอดมินบุญพารวยมั้งฝันว่ามีคนมาบอกว่าแล้วไปทำบุญกันไปทำบุญกันอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวค่อยเล่าอีกทีนะแต่อันนี้ก็รู้ว่ามีเรื่องของเท้าปลาหลดแล้วมีคนฝันที่เกี่ยวกับเรื่องของปลาไหล มีทั้งปลาหลดปลาไหลรู้ไหมอ่ะไอปลายาวๆแบบนั้นนะเขาสื่อถึงอะไรเขาสื่อถึงเรื่องของการลอยกระทงแล้วก็เขาสื่อเรื่องของ แข่งเรือเพราะว่ายาวๆแบบนั้นเขาเรียกว่าแบบแข่งเรือไงออกพรรษาเนาะพวกออกพรรษาเนี่ยเขาก็จะมีการแข่งเรือกันเขาก็เลยให้ฝันเห็นปลาไหลให้ฝันเห็นปลาไหลคือลอยน้ำได้แล้วก็ยาว ปลาหลดก็ลอยน้ำได้แล้วก็ยาวยาวเหมือนเรือหางยาวแบบนั้นนะ อย่างนั้นเขาให้มองให้คิดไงเขาให้มองให้คิดว่ามันคือเรือยาวนะมันคือปลา มันคือลอยกระทงนะบางคนก็ฝันเห็นกบนะกบแบบนั้นนะกบก็ลอยน้ำได้ใช่ไหมกบอันนั้นก็คือ กระทง กบอันนั้นก็คือกระทงนะเพราะว่าลอยน้ำได้แต่ กบอันนั้นก็ยังหมายถึงใครรู้ไหมเจ้าหญิงกบก็คือเจ้าหญิงสิริวัณณวรีพระองค์ประสูติวันที่8มกราคม2530พระชนมายุ35แล้วเลข8เนี่ยก็จะต้องเป็นเลขข้างบนไงเป็นเลขข้างบนไงคะก็เลยทำให้ มีคนฝันเรื่องเกี่ยวกับกบเรื่องปลาไหลเรื่องของปลาหลดแล้วก็เรื่องของดอกบัวความฝันของช่องบ่าวหน่องนะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังอีกทีนะก็มีคนฝันเห็นดอกบัวโผล่บานอยู่ในบ้านบานอยู่ในบ้านเขามีความหมายนะคะเพราะว่าดอกบัวเนี่ยจะเกี่ยวกับเรื่องของดอกบัวกระมุดไงที่แบบว่าบานครั้งเดียวนะคะในปีหนึ่งอะบานครั้งเดียวบานวันเดียวด้วยนะบานวันเพ็ญเดือน12เพ็ญเดือน12ก็คือลอยกระทงเขาจะบานลอยกระทงนะแล้วเขาบานในบ้านเขาบานในบ้านทำไมเขาต้องบานในบ้านเขามีเหตุผลนะเดี๋ยวพี่ดร.แต๋วจะเล่าในคลิปต่อไปก็แล้วกันเนาะ สำหรับคลิปนี้นะคะ อย่าลืมนะคะเนี่ยเจ้าคุณพระสิรินาถพิรัตน์กัลยาณีถ้าพระองค์เป็นสนมเอกในของรัชกาลที่10องค์ปัจจุบันนะคะก็คือรัชกาลที่10แล้วสนมเอกเนี่ยยังหมายถึงเรื่องของนู้นสมัยสุโขทัยนะคะนานมากนะคะเพราะว่าเขาเหมาะแต่ละคนก็จะฝันที่เกี่ยวกับเรื่องของเก่าๆใช่ไหมเลยไม่รู้ว่าหวยจะออกอะไรใช่ไหมก็คือเรื่องเก่าๆก็คือ สมัยสุโขทัยที่พระร่วงนะคะพระร่วงก็มีสนมนะคะสนมเอกชื่อท้าวศรีสุดาจุฬาลักษณ์นะคะท้าวศรีจุฬาลักษณ์เนี่ยก็ทำกระทงนะคะทำกระทงดอกกระมุดดอกบัวนะเป็นดอกบัวเป็นทรงดอกบัวดอกกระมุดนะที่บอกว่าจะบานวันเดียวคือบานวันที่10บานวันออกพรรษาไม่ใช่ออกพรรษา วันลอยกระทงคือเดือน12นะคะขึ้น15ค่ำเดือน12นั่นแหละแล้วสนมเอกคนนั้นน่ะก็คือสนมเอกคนนี้นะคะ สนมเอกสมัยนั้นก็คือสนมเอกคนนี้นะคะก็ลอยกระทงนะคะนี่แล้วลอยกระทงปีนี้ตรงกับวันอังคารนะคะวันอังคารที่8 8พฤศจิกายนมันเหมาะเจาะหมดเลยนะกบเกิบอะไรต่อมีอะไรเนี่ยก็คือเกี่ยวกับการลอยกระทงนะเพราะว่าลอยกระทงอันนั้นก็คือเลข8สำหรับคลิปนี้ก็628 826 6หางแล้วก็14นะคะ